วันที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 10 นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของรัฐอิสราเอล ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกจากโรงแรมที่ประทับกรุงเทลอาวีฟ รัฐอิสราเอล ไปยังคิบบุตซ์ ฟาร์บลูม ระยะทาง 190 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมง 30 นาที เพื่อทอดพระเนตรการพัฒนาภาคการเกษตร และการบริหารจัดการระบบชลประทานน้ำหยดของนิคมการเกษตรคิบบุตซ์ ฟาร์บลูม เมื่อเสด็จถึงคิบบุตซ์ ฟาร์บลูม ดร.อาชาร์ป เลวานอน ประธานนิคมการเกษตรคิบบุตซ์ ฟาร์บลูม และเยาวชนอิสราเอลในนิคมการเกษตรเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นทรงรับฟังบรรยายสรุปการดำเนินงาน การบริหารจัดการของนิคมการเกษตรคิบบุตซ์ ฟาร์บลูม โดยดร.อาชาร์ป เลวานอล ซึ่งตั้งอยู่บริเวณทางตอนเหนือของทะเลสาบกาลิลี ใจกลางหุบเขาฮูลา ติดกับแม่น้ำจอร์แดน ไม่ห่างไกลจากราชอาณาจักรฮัชไมต์จอร์แดน ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช 1943 เป็นการจัดตั้งระบบนิคมเกษตรกรรมแบบช่วยเหลือพึ่งพาตนเอง ตั้งแต่แรกเริ่มสามารถพัฒนาพื้นที่แห้งแล้ง ให้เป็นพื้นที่สีเขียว เน้นการเพาะปลูกพืชผักต่างๆหลากหลายชนิด เช่นการปลูกส้ม อัลมอนด์ มัสตาร์ด เกรปฟรุต ลูกพีช เป็นต้น รวมถึงการทำปศุสัตว์ เช่น ฟาร์มวัวนม นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งโรงเรียนและโรงแรมภายในนิคมการเกษตร เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่สนใจท่องเที่ยวเชิงเกษตรอีกด้วย ปัจจุบันคิบบุตซ์ ฟาร์บลูมมีสมาชิก 760 คน ด้านศาสตราจารย์ดร.แดน เรวานอน อดีตหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ของกระทรวงเกษตรอิสราเอล และปัจจุบันเป็นหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ของศูนย์วิจัยมิเกิล บรรยายถึงนวัตกรรมการเกษตรและการวิจัย ซึ่งนิคมการเกษตรคิบบุตซ์ ฟาร์บลูมเป็นสถานที่ที่มีแหล่งน้ำธรรมชาติเพื่อการเกษตร เป็นแหล่งที่ไหลมาจากแม่น้ำจอร์แดน ในขณะที่การทำเกษตรกรรมในพื้นที่อื่นใช้น้ำที่กลั่นมาจากทะเล มีเป้าหมายในการเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีการเกษตร และการผลิตอาหารของอิสราเอล ในส่วนนายอีแลนกาไบเนอร์บรรยายถึงระบบการให้น้ำพืชผักต่างๆด้วยคอมพิวเตอร์เพื่อการเกษตร ซึ่งเป็นผู้แทนของบริษัทกาคอนที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อรองรับนวัตกรรมคิดค้นภายในนิคมการเกษตรคิบบุตซ์ ฟาร์บลูมและนำออกสู่การใช้ที่เพิ่มประสิทธิภาพและผลผลิตทางการเกษตร โดยใช้เซ็นเซอร์ระบบชลประทานน้ำหยดที่บังคับจากระยะไกลข้ามประเทศได้ โดยใช้การควบคุมผ่านระบบโทรศัพท์มือถือ การใช้เทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์ ทั้งการส่งน้ำไปแปลงเกษตรกรรมขนาดเล็กไปจนถึงเกษตรกรรมขนาดใหญ่ รวมถึงนวัตกรรมการวิเคราะห์สภาพดิน เพื่อให้การให้น้ำเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งขณะนี้กำลังทดลองการให้น้ำในด้านการปศุสัตว์ อาทิเช่น การให้น้ำในเล้าไก่เช่นเดียวกับวิธีการให้น้ำกับพืชเป็นต้น จากนั้นศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทอดพระเนตรความก้าวหน้าการพัฒนาเทคโนโลยีทางการเกษตร และระบบชลประทานภายในแปลงเกษตรกรรมของนิคมการเกษตรคิบบุตซ์ ฟาร์ บลูม ในการพัฒนาภาคการเกษตรและการบริหารจัดการระบบชลประทานน้ำหยดที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งน้ำที่หยดไปแต่ละหยดนี้จะถูกซึมซับเข้าสู่เนื้อดินอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะระเหยไป และเป็นการบริหารจัดการน้ำอย่างตรงเป้า คือรากของพืช กล่าวคือเป็นระบบที่ประหยัดน้ำที่มีประสิทธิภาพสูง เป็นระบบที่หลายประเทศทั่วโลกให้ความสำคัญในภาวะที่น้ำขาดแคลนในหลายภูมิภาค
เรามาดูสวน
โดยอิสราเอลเป็นประเทศแถวหน้าในเทคโนโลยีเหล่านี้
นี่
นิคมการเกษตรประสบความสำเร็จอย่างมากในการพัฒนาด้านการเกษตร ด้วยความร่วมมือของสมาชิกที่มีทั้งเกษตรกร นักวิชาการที่มีความเชี่ยวชาญในสาขาวิชาต่างๆ ที่มีความสามารถในด้านการวิเคราะห์ วิจัย และนำผลผลิตมาใช้ในเชิงอุตสาหกรรม สามารถเปลี่ยนผืนทะเลทรายให้กลายเป็นสีเขียว เพื่อให้เกิดประโยชน์ทางเกษตรกรรม โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลาที่หลุมฝังศพของนายเกอร์โซน เบนเดวิด ซึ่งเป็นพระอาจารย์สอนศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เมื่อครั้งที่ทรงเป็นอาสาสมัครในนิคมการเกษตร คิบบุตซ์ ฟาร์ บลูม เมื่อคริสตศักราช 1977 ก่อนเสด็จกลับพระราชทานพระวโรกาสให้ผู้บริหารของคิบบุตซ์ ฟาร์ บลูม และผู้จัดการโรงแรมเฝ้าฉายพระรูป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน